กินข้าวค่ะทุกคน มามามากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ข้าวเหนียวร้อนๆ ไข่ต้มกับปลาทูปิ้ง ไก่ทุกปิ้งก็ปิ้งปลาทู ผักลวกน้ำพริกจ้า อันนี้ก็จะปลาทูเหมือนกันแต่เป็นเป็นทอดปลาทูเค็มค่ะทุกคน ปลาทูทอดปลาทูเค็มนี่คือจะแก้เผ็ดเวลาเผ็ดก็กินทอดปลาทูเค็มก็ยังหายเผ็ด มาค่ะมามากินข้าวด้วยกัน วันนี้ป้าเนียงกินข้าว เหนียวนะคะ ไม่กินข้าวสวย เพราะข้าวเหนียวมันกินง่าย กับข้าวพวกนี้สำหรับกินกับข้าวเหนียวเนาะไม่ได้กินกับข้าวเจ้า กินข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยนะคะทุกคน อืมอืม อันนี้พี่ก่อน ข้าวคนเดียว ไม่มีเพื่อน ข้าวคนเดียวไม่มีเพื่อน บวบหอมค่ะ บวบหอม อร่อยอร่อยนะคะบวบหอมต้มกับน้ำพริก อื้อหือ หวานมากเลย เก็บใส่ตู้ไว้หลายวันแล้วนะเนี่ย เก็บใส่ตู้เย็นไว้เพราะกลัวเขาลูกโตเนาะ ยังหวานยังคงความหวานอยู่เลย อื้อหือ เป็นเพื่อนๆกินข้าวข้าวเหนียวก็อยากกินบ้าง มันป้าเนียงก็กินข้าวเหนียวกันเหมือนกัน แต่ป้าเนียงเป็นกระเพาะไง กระเพาะไม่ค่อยดีมันย่อยยาก หมอก็แนะนำให้กินข้าวสวย แนะนำให้กินข้าวเจ้า ข้าวเหนียวถึงจะติดมือ <laughs> ติดมือ อืม อืม เห็นพริกเม็ดๆแล้วก็อยากกินเหมือนกัน แต่กินแล้วก็แสบ แสบท้อง จำน้ำพริกน้ำปลาดีกว่า อื้อหือ ห้านาทีแล้วเนี่ย